มาครับ สวัสดี นี่ก็เปิดคลิปด้วยแล้วแต่โฟมนะครับ นี่เป็นใน YouTube นะครับ ก็ นี่นะครับจะมาพูดถึงประสบการณ์นะครับ ผมพูดถึงอ่ะเรื่องนี้เลย การชิงช่องนะครับ การเข้าห้องน้ำแล้วชิงช่องปัสสาวะเนี่ย ผมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร คือ แม่งรู้ปะ สะบัด แล้วผมเนี่ย มันต้องลูดออกมา <laughs> ลูดเข้าลูดออกนะครับสักพักนึง ของขึ้นเฉยเลย แม่ง แล้วทีเนี้ย <laughs> ลำบากอีกจริงๆเนี่ย <laughs> คือผมมึงอะผมก็เป็นคนที่ติดตำแจ่วอยู่แล้ว ทีเนี้ยก็ต้องกลับมาตำแจ่วอีก เพราะมัน ฟุบหนึ่งมันมาเลย มันขึ้นเลย ไม่ว่า จะปั่นหรืออะไรมันคืออันนี้ไม่ได้ปั่นไงอันนี้คือแบบ เป็นเขา <laughs> เป็นออกแล้วมัน มัน <coughs> มัน มันมันตื่นละ ก็ไปเลยตำแจ่วต่อโอ้โห เป็นอยู่ไงครับ เพื่อนๆ เป็นเหมือนกันไหมฮะ ลำบากนะ คืออ่ะมันก็ดีนะมันก็ฟินนะพวกเนี้ยแต่ถามว่าลำบากไหมลำบากนะเวลา โอ้กูต้องทำอย่างนี้ละทำอย่างนี้ละทำอย่างนี้ละ ไม่รู้ว่าเป็นเราเป็นคนที่ อ่าเซ็กจัดหรือเปล่านะครับแต่ผมดูแล้วผมน่าจะเซ็กจัดมากๆเลยมากๆเลย นะครับแล้วก็มาพูดอีกอีกนึงอีกอีกอีกอัน ตอนเช้าเนี่ยนะโห น้ำเนี่ย ของผมเนี่ยไหลเป็นสึนามิเลย มันวิ่งมาตรงทะลุท่อนะทางปัสสาวะ มันวิ่งมาเลยนะมันวิ่งแล้วมันมันเหมือนกำลังพุ่ง แล้ววิ่งเร็วมาก มันก็อยู่เท่านี้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมันไปรอมันไปรออยู่ตรงปากแล้ว เนี่ย นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของผมนะครับนี่ผมมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะครับผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนผมไหมนะครับน้องนกทุกคนนะครับฟังพี่ตาได้เลยนะครับ แล้วก็ ติดตำแจ่วเนี่ยเยอะมากผมเนี่ยมากสุดแล้วนะมากสุดๆแล้วนะที่เคยทำเนี่ยผมสิบรอบแต่ตอนนี้ผมพักมานะผมได้มาสี่ ห้า ผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ร่างกายเนี่ยเรามันอยากมีลูกหรืออะไรว่าทำไมมัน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 นี่ผมยี่สิบสามนะคือแบบ อารมณ์แบบ ผลิต เยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่รู้สึก มาก นะครับ แล้วก็ผมมีคำถามสำหรับนกๆนะครับ มาตอบผมได้ ผมออกกำลังกายเนี่ย มันมีส่วนไหมที่ทำให้รู้สึกแบบ มันมีอะไรที่มันกระตุ้นมากๆเลยสำหรับในเรื่องนี้นะ นะครับหนึ่งแปดบวก นะครับก็ประมาณนี้วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับเดี๋ยวถ้าใครจะมาฟังเรื่องเล่ากันไปยาวๆอีกก็รออีก อี พี นะครับข้างหน้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาฟังนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับมีใครเป็นบ้าง น้องนกจ้ะ